ทีมขี่ม้าไทยถอนตัวจากการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมส์โตเกียว 2020 หลังมีนักกีฬาตกม้าและปฏิเสธเครื่องกระโดดในการแข่งครอสคันทรีเพื่อสวัสดิภาพที่ดีของม้าและรักษาสภาพร่างกายม้าให้สมบูรณ์ในระยะยาว สืบเนื่องจากการแข่งขันขี่ม้าอีเวนติ้งประเภทครอสคันทรีในกีฬาโอลิมปิกเกมส์โตเกียว 2020 เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งนักกีฬาไทยลงแข่งขัน 3 คน ประกอบด้วย อารีณัฐฐา ชวตานนท์ วีรภัฎ ปิฏกานนท์ และกรธวัช สำราญ ซึ่งนักกีฬาไทยและม้าไม่ผ่าน และจบการแข่งขันเนื่องจากมีนักกีฬาตกม้าและปฏิเสธเครื่องกระโดด นารา เกตุสิงห์ ผู้จัดการทีมขี่ม้าไทยได้ทำหนังสือแจ้งต่อคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยว่า จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทีมขี่ม้ารวมถึงทีมสัตวแพทย์ตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ เพื่อสวัสดิภาพที่ดีของม้าในอนาคต และการรักษาสภาพร่างกายม้าให้สมบูรณ์ต่อการแข่งขันในระยะยาว ทั้งนี้ผู้จัดการทีมขี่ม้าไทยยังได้แจ้งว่า ขณะนี้ม้าและนักกีฬาปลอดภัย และไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง และได้เดินทางกลับมายังคอกม้าที่สนามหลักของการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเย็นวันที่ 1 สิงหาคมแล้ว